สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็บรรยากาศแตกต่างไปเนาะกับรายการเที่ยงเปรี้ยงปร้างวันนี้เราอยู่นอกสตูดิโอนะคะเพราะว่าน้องๆเนี่ยออกไปปฏิบัติภารกิจข้างนอกค่ะวันนี้ดิฉันก็เลยอยู่ในห้องทำงานนะคะอาจจะดูรกสักนิดหนึ่งค่ะแต่มีประเด็นนะคะที่จะมาเสริมในเรื่องที่น่าสนใจแน่นอนนะคะเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมากับรายการเที่ยงเปรี้ยงปร้างของเรานะคะเรื่องแรกที่เราจะพูดคุยกันนะคะก็คือเรื่องของคุณทักษิณชินวัตรค่ะ บิดาของคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งเขาให้ฉายากับตัวเองค่ะว่าเป็นทักษิณสทรก็ต้องบอกว่าสทรจริงๆนะคะเพราะช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่พูดหลายเรื่องมากค่ะและแต่ละเรื่องก็เป็นประเด็นทุกเรื่องซะด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาคลี่ประเด็นเหล่านี้กันนะรวมถึงนะคะมีสัญญาณมาแล้วว่าคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะจะไม่กลับมาประเทศไทยในช่วงสงกรานต์นี้แล้วนะคะซึ่งเรื่องนี้เราจะได้พูดคุยกับคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมค่ะท่านเป็นประธานพรรคไทยภักดีนะคะแล้วก็ติดตามเนาะเกาะติดทั้งเรื่องคดีจำนำข้าวซึ่งจริงแล้วเนี่ยเป็นคนทำให้หลายๆคนนะที่เข้าไปเกี่ยวพันกับการทุจริตเชิงนโยบายในเรื่องของจำนำข้าวต้องติดคุกค่ะแม้ว่าคนเหล่านั้นจะพาเลทออกมานอกคุกแล้วก็ตามแต่ก็เคยต้องไปชดใช้กรรมอยู่ในคุกนะแบบ หกเจ็ด ปีกันนะนะคะอันนี้ก็คือจริงๆก็ต้องยอมรับว่าให้เครดิตเป็นฝีมือของนายแพทย์วรงค์ตอนนั้นก็คืออยู่พรรคประชาธิปัตย์แล้วก็มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งตามกฎหมายเนี่ยค่ะพอเวลามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทุจริตเนี่ยจะต้องยื่นพยานหลักฐานอะไรต่างๆที่ตัวเองมีในการอภิปรายเนี่ยค่ะไปที่ปปช.ด้วยและสุดท้ายก็จบที่คุกนะคะสำหรับเรื่องการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวค่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยในประเด็นนี้รวมถึงกรณีของคุณยิ่งลักษณ์ด้วยว่ามีปัจจัยอะไรนะที่จะทำให้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาตัดสินใจว่าเอ้ยไม่กลับมาแล้วล่ะจากเดิมที่มั่นอกมั่นใจผ่านพี่ชายค่ะบอกว่าเอ้ยจะกลับมาแน่ๆนะถึงขั้นตอนนั้นนะถ้าจำกันได้นะคุณทักษิณถึงขั้นพูดว่าอะไรคะบอกว่าไม่เห็นเหตุผลอะไรเลยที่น้องสาวเขาจะกลับประเทศไม่ได้แต่วันนี้เปลี่ยนคำพูดไปแล้วเปลี่ยนอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะอีกประเด็นหนึ่งที่เราจะพูดคุยกันก็คืออย่าลืมเนาะว่าวันนี้นะเดือนนี้ฝ่ายค้านจะมีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือที่เราเรียกกันว่าเป็นศึกซักฟอกเนี่ยแหละนะคะก็จะเป็นครั้งแรกเลยค่ะของรัฐบาลแพทองธารมีประเด็นอะไรให้เราได้จับตากันบ้างนะคะเรื่องนี้ก็จะได้มาพูดคุยกันด้วยนอกจากนี้ค่ะอีกไม่เกินสองวันอันนี้ตามคำพูดของคุณทักษิณอีกนะคะเขาบอกว่าจะรู้ตัวแล้วค่ะว่าใครจะมาเป็น ประธานบอร์ดแบงก์ชาติ หลังจากที่คุณกิติรัตน์ก็ต้องบอกกินแห้วไปใช่ไหมอ่ะเนี่ยสามเรื่องนี้นะคะเราจะมาโฟกัสกันใน เที่ยงเปรียงปรางมาเริ่มกันนะคะที่เรื่องราวนะคะของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรกันก่อนดีกว่านะคะเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยคุณทักษิณชินวัตรเนาะเขาก็ไป หลายงานด้วยกันค่ะมีตั้งแต่ไปงาน คนเสื้อแดงในกรุงเทพมหานครครบสิบห้าปีไปงานวันเกิดวันคล้ายวันเกิดครบรอบเจ็ดสิบปีของคุณสุวัจน์ลิปตพัลลภนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นหัวหน้าพรรคชาติพัฒนานะคะแล้วก็ถ้าเราจำกันได้จริงๆแล้วเนี่ยประวัติความเป็นมา ของทั้งคุณสุวัจน์เนาะแล้วก็คุณทักษิณเนี่ยก็เรียกว่ามีสัมพันธ์กันมายาวนานค่ะเพราะก่อนหน้าเนี่ยทางพรรคชาติพัฒนาเองก็เคยเหมือนกับไป ควบรวมอะไรต่างๆหรือไปทำงานการเมืองเนี่ยค่ะร่วมกันกับพรรคไทยรักไทยมาก่อนหน้านั้นแล้วนะคะและตอนนี้นะคะนักข่าวก็เลยถามบอกว่าแหมมาเจอกันอีกรอบนึงเนี่ยตกลงแล้วจะมีการยุบเอาพรรคชาติพัฒนานะคะไปควบรวมกับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้ทางคุณสุวัจน์ลิปตพัลลภเองนะคะก็แบ่งรับแบ่งสู้บอกว่าอ้อไม่ปฏิเสธด้วยนะคะว่าจะมีการควบรวมกับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าในทำนองว่าพร้อมมาไม่ปิดประตูค่ะพร้อมที่จะไปควบรวมได้ซึ่ง ถ้าเราดูเนาะว่าเส้นทางการเมืองของพรรคชาติพัฒนาหลังจากที่นาชาติพลเอกชาติชายชุนหวันท่านเสียชีวิตไปเนี่ยเส้นทางของพรรคชาติพัฒนาก็ก็ไม่โตเนาะแล้วก็การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาก็ได้สสแค่คนเดียวเท่านั้นเองค่ะหลังจากนั้นก็มีมาเพิ่มไปอีกคนหนึ่ง ดิฉันจำชื่อจริงไม่ได้สสปราจีนบุรีสสแจ้ค่ะที่ตอนนั้นจริงๆอยู่พรรคประชาชนเนาะและสุดท้ายแล้วเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดอะไรใดๆเนาะกับทีมงานนะที่ไปช่วยหาเสียงนะแล้วก็ถูกขับออกจากพรรคประชาชนก็เลยไปอยู่พรรคชาติพัฒนาสำหรับสสแจ้ที่ฉันจำชื่อจริงไม่ได้นะสสปราจีนบุรีอีกคนหนึ่งที่ตอนนั้นโดนขับไปเหมือนกันก็คือเอ่อคุณปูอัดค่ะซึ่งตอนนี้นะคุณปูอัดเนี่ยสสปูอัดเนี่ยก็กำลังโดนอีกหนึ่งคดีนะซึ่งเกี่ยวกับเรื่องทางเพศด้วยนะก็คือเรื่องของเอ่อถูกกล่าวหาว่าข่มขืนนักท่องเที่ยวไต้หวันแล้วออกหมายจับเลยค่ะกรณีนี้เนี่ย ไหนๆพูดไปแล้วนะเล่าต่อไปเลยแล้วกันว่าทางสภาผู้แทนราษฎรเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็บอกว่าหมายจับเนี่ยเดี๋ยวน่าจะมาถึงสภาในวันที่ไม่เกินวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ก็คือวันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะหลังจากนั้นเนี่ยไม่ช้าก็คาดว่าจะมีการบรรจุเข้าวาระการประชุมสภาได้นะคะเร็วสุดเลยก็คือวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ทำไมจะต้องเอาเข้าสภาก็ต้องเอาเข้าสภานะคะเพื่อที่จะขอมติจากสภาในการที่จะส่งตัวให้คุณปูอัดเนี่ยนะไปดำเนินคดีได้นะซึ่ง คราวนี้นะคะคาดว่าสสน่าจะลงมติกันเพื่อให้ส่งตัวด้วยนะคะซึ่งจะถือว่าเป็นครั้งแรกเลยถ้าเกิดว่ามีมติส่งตัวนะคะทำไมถึงคาดว่าน่าจะมีมติส่งตัวแน่นอนนะเพราะว่าตอนนี้สสปูอัดก็ต้องถือว่าเป็นแบบหัวเดียวกระเทียมลีบอะ ไม่มีพรรคไม่มีพวกเพราะว่าถูกถีบออกมาจากพรรคประชาชนแล้วเขาก็ไปอยู่พรรคการเมืองที่แบบว่าอ่ะโนเนมนะแต่มันเหมือนกับว่ามีหัวอยู่แล้วเขาก็เอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในพรรคนั้นนี่ตอนนี้ที่ฉันยังจำไม่ได้เลยว่าเขาอยู่พรรคการเมืองไหนนะคะแต่ว่าสภาพเนี่ยมันเป็นแบบนี้แหละนะคะจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของพวกเอกสิทธิ์ต่างๆของสสในเรื่องการดำเนินคดีเนี่ยเจตจำนงที่มันสร้างขึ้นมากลไกเนี่ยก็เพื่อที่จะแบบป้องกันนะไม่ให้เกิดการกลั่นแกล้งเนาะเพราะว่าบางทีในระหว่างการตรวจสอบก็อาจจะมีการแบบว่าไปฟ้องร้องทำให้เกิดคดีแล้วก็จะได้หยุดการปฏิบัติหน้าที่แบบนี้นะคะเขาก็เลยสร้างกลไกเนี่ยขึ้นมาเพื่อมาคุ้มครองนะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีคดีอาชญากรรมนะซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับการปฏิบัติหน้าที่แบบเนี้ยมันก็เกิดคำถามว่าถ้าเป็นคดีลักษณะเนี่ยคุณไม่ควรเลยนะที่จะใช้เอกสิทธิ์แบบเนี้ยนะคะแล้วก็ไม่ส่งตัวอะไรไปนะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีเรื่องว่าเอาเอาส่งไปแล้วให้สภามีมติซะแล้วก็ส่งตัวไปอย่างคดีเนี่ยดิฉันเชื่อว่าโดนส่งตัวไปดำเนินคดีแน่ๆนะคะคงจะมีมติในส่วนของสส เสียงข้างมากเนาะในที่ประชุมเดี๋ยวรอดูว่าถ้า ยี่สิบ กุมภาพันธ์เนี่ยเอาเข้าที่ประชุมได้ ก็น่าจะได้เห็นมติเสียงข้างมากค่ะของทางสสส่งตัวสสปูอัดไปดำเนินเอ่อเหมือนกับว่าไปให้พิจารณาในเรื่องของการดำเนินคดีเพราะว่าตอนนี้จริงๆมันอยู่ในระหว่างสมัยประชุมใช่ไหมถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้อยู่ในระหว่างสมัยประชุมเขาไม่ต้องส่งอะไรมาที่สภาเลยก็สามารถที่จะเดินหน้าไปได้เลยแต่บังเอิญว่าคดีเนี่ยมันคาบเกี่ยวอยู่ในระหว่างสมัยประชุมด้วยก็เลยต้องส่งมาที่สภาผู้แทนราษฎรด้วยนะคะก็เลยพูดเลยไปเลยใช่ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วตอนแรกเรากำลังคุยกันถึงคุณทักษิณชินวัตรที่บอกว่าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ก็เรียกว่ามีปมร้อนเกิดขึ้น เกิดขึ้นหลายหลายเรื่องด้วยกันนะคะเรื่อง ธนาคารแห่งประเทศไทยเขาก็พูดนะเอ่อเรื่องประธานบอร์ดแบงก์ชาติเป็นคนพูดเลยว่าอีกสองวันจบนะคะเอ่อเรื่องของปรับคอรอมอก็พูดค่ะบอกว่ายังไม่ปรับหรอกนะคะ เรื่องอะไรอีกที่พูดพูดเรื่องไอ้นี่ด้วยนะคะเอ่อก่อนหน้านี้นะไปพูดถึงสิ่งที่ตัวเองเนี่ยเคยประสบมาเนาะบอกว่าจริงๆแล้วไม่อยากพูดเรื่องอดีตแล้วแต่จริงก็พูด <laughs> บอกว่าปากเนี่ยบอกว่าไม่อยากพูดใช่ไหมขออภัยนะเหมือนกับเริ่มจะ กลับมาป่วยอีกรอบแล้ว ปากเนี่ยบอกว่าไม่อยากพูดเกี่ยวกับเรื่องของอดีตละ แต่เขาบอกว่าเนี่ยบางคนนะ ไม่มีความเป็นมนุษย์เลย <laughs> พูดงี้เลยนะคะ ไม่มีความเป็นมนุษย์เลย เหมือนกับพูดกันไปไปแล้วนะ แต่ก็เหมือนกับยังมาถีบเขาอยู่เรื่อย มาจัดการเขาอยู่เรื่อย เอ่อ มาจัดการเขาอยู่เรื่อย เขาเลยบอกแบบเนี้ยจะต้องถีบออกไป แล้วเขาก็พูดอีกนะ บอกว่าพูดกับมนุษย์เนี่ยดีกว่านะ ถ้าพูดกับเทวดาต้องจุดธูป <laughs> หมายถึงใครอีกนะ อันนี้ก็คือเป็น เป็นการพูดในเชิงปริศนาอะไรออกมาอีกแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็พูดในคำในทำนองว่าเจรจากับพระเจ้าอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณทักษิณพูดล่าสุดนะ และสิ่งหนึ่งที่พูดด้วยก็คือว่าคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ก่อนหน้านี้เขาเคยบอกว่าน่าจะได้นะกลับมาที่ประเทศไทยในช่วงสงกรานต์นี้ก็ปรากฏว่าจะไม่มาแล้วค่ะ และไม่บอกด้วยค่ะว่าจะได้กลับมาในปีนี้หรือไม่ เพราะว่ามีหลายปัจจัยที่จะต้องพิจารณาโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะดูเรื่องของความเหมาะสมนะคะ เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยนะคะกับคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมค่ะ ประธานพรรคไทยภักดีนะคะ เมื่อวานเนี้ยคุณหมอก็โพสต์เรื่องนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เหมือนกับมีการวิเคราะห์ถึงสาเหตุว่าทำไมคุณทักษิณถึงตัดสินใจว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะไม่ได้กลับมาประเทศไทยในช่วงสงกรานต์แล้ว เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตต่อสายคุณ